พ่อขาสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะ
ครับ
EP ที่ 328 ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ EP ที่ 328 แล้วค่ะ การจักสานตะกร้า อันนี้ก็ เหลาตอกอยู่ด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ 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 เหลาตอกย่างค่ะ โอ้ งามแต่วะ งามค่ะพี่น้อง งาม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  ขออภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ยาวด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยาวด้วย เพราะว่าอันที่แล้วนี่สั้นก็ได้ต่อ ทีนี้ก็ยาวดีค่ะ เพราะเราได้เขียนแล้ววันนี้ค่ะ
ได้เท่านั้นตัว
เนาะ เอาก็เพิ่งตื่น เอาก็เพิ่ง วันนี้ก็ เพิ่งได้เนาะ ก็เพิ่งเหลา ก็เหลาใจเย็นๆ ตอก เราตอกย่างเด้อค่ะพี่น้อง ตอกย่าง ตอกย่าง เหงาบ่พ่อ ดีบ่ เหงาบ่ โอเคไหม
ดีอยู่
เหงาดีอยู่ คอเหงาพร้อม ไม้ไผ่เฮาเองเด้เนี่ย เยอะด้วยไม้ไผ่อะ งามด้วยปีเนี้ยค่ะ ฝนดี พ่อสานไม่ทันหรอก เพราะว่าไม้ไผ่เยอะ
ไอ้สานบ่ทัน
บ่ทันแล้ว
ตัดบ่ทัน ตัดสิ
ฮะ
ตัดกระบืดลงบืดลง
เดี๋ยวตั้งเยอะแยะเลย เพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ต้นไผ่ก็เลยเยอะพ่อ โอ้ ต้นหน่อไม้ไผ่ก็เลยขึ้นหลาย ถ้าเฮาบ่ตัดหน่อไม้ไผ่ต้นนี้มากินเด้ ให้มันปงเป็นต้นไผ่ให้พ่อมาสานตะกร้าเนาะ สองกอใหญ่ๆ เลย สานทันบ่
กอใหญ่
สองกอใหญ่สานบ่ทันหรอก แต่สานซ่านะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคุณพ่องามชมชื่นค่ะ การจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ได้จักอันแล้วเนี่ย
เอาออกมาอย่างนี้นะ
เอามาเบิ้งค่ะ
เออ
ก็เอามาเบิ้งเนาะ
เบิ้งอยู่หั่นบ่ได้หรือ
เอาบ่ <laughs> กวนสมาธิพ่อติ
กวน
โอ้ย ขออภัยค่ะ คุณพ่อค่ะ <laughs> กวนเราบ่ได้เด้ คุณพ่อคุ้มพันนะ แล้วติ โอ้ เหงา ม้วนได้บ่บัดเนี่ย ม้วน
ได้โพด
ม้วนสามรอบอะ
สามรอบ
ม้วนสามรอบละได้บ่น้อ เอาเหงาอาดลาดโลดพ่อ ค่อยบ่ได้มาต่อตอก พ่อคือบ่หาขอรถได้ขอเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามข้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ